พอได้แกงอยู่มั้ง ดอกงามๆเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสานพาลุยกับพี่น้องมาหาเห็ดเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็มาไม้เก่าไม้เดิมครับกับมาเบิ้งครับตอนค่ำๆบ๊ายบายบ่ได้ค่ำดอกครับ สามโมงสี่โมงแลงครับ ห้าเดียวพอได้ไปกินแลง อ่ะก่อนจะเก็บเห็ดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดติดตามแล้วก็กระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ มื้อนี้ก็มาไม้เก่าไม้เดิมครับเขาไม่แก้วมาไม้นี่ก็บ่เคยผ่านอีกเทีย ก็สิพอได้กินอยู่หรอวะครับอ่ะ หาเห็ดก้อนครับบาดน่ะ ฝนตกเช้าไหมครับ ไม้นี่ก็พอได้อยู่ได้กินครับเอ้านี่ ฝนก็ตกดีครับพี่น้อง ไม้แล้ว เห็ดปวกก็ ห่างๆแล้วครับช่วงเนี้ย ช่วงหนึ่งหันก็ออกหลายปวด ช่วงนี้ก็ห่างๆครับ ดวงนี้ค่อยสิพอครับ นะ มาหอดพอขึ้นมากก็พอเลยครับนี่ เห็ดละโงกครับ เลี้ยงกันใส่ลายอยู่ขึ้นมากก็พอเลยครับนี่หมู่เดียว นี่ครับ ขึ้นมากก็พอครับนี่ หมู่หนึ่งครับหลายดอกอยู่มั้งครับเนี่ยมีแต่ตุ่มๆเอาเก็บก่อนครับนะ พอได้แกงอยู่มั้งมันเนี่ยครับ ขึ้นมากกับหมันเลย ครับ ไปเก็บหมูนั่นดีครับ ครับแหกหมันครับแหกหมัน อุ้ยกี่ก็คือครับตกใจหมด มานอนเฝ้าเลยครับเนี่ย อุ้ย เอาออกก่อน อุ้ยขออภัยครับขากล่องไม่ค่อยดี โอ้ไข่ครับ เหลืองครับ เหลืองอยู่ครับ อ่ะ แหกหมานแล้วครับ หมูมันก็หลายดอกอยู่ครับ ครับ พอเห็ดผึ่งหวานครับเห็ดผึ่งขากรอบ เดี๋ยวแต่สิเอื้อนครับเห็ดผึ่งเขาก็ได้ ไม่มูเนาะมีอยู่สองดอก ครับ มาพอนะครับ นี่ดอกหนึงครับบน ปูนครับ ถ้าผุนจากดอกพุ่นนี่สามสี่ดอกครับบน เลี้ยงเออเลี้ยงกันใส่ลายอยู่ครับเอาเก็บก่อนครับบัดนะ ขากล่องบ่ค่อยดีปานใดครับ นำมาเก็บทั้งเทิงครับ ดอกงามๆเลยครับ โอ้ยขากล่องยึกยักยักยัก ครับ หมูนี่งามครับครับ พี่น้อง หมูนี่มีแต่ดอกตุ่มๆงามๆเลย มีหมูอยู่นะ นี่ก็ขาวอยู่ของไม่ โอ้เห็ดอย่างน้อยเนาะ ไข่เห็ดยังเนาะ โอ้ไข่ระโงกเหลืองครับเอ้าทางนี้ห้อยแนวจ๋อครับห้อยแมงจ๋อ นี่ครับเห็ดระโงกเหลืองมันเหลืองอยู่ ปืดตุ่มนี่ไหม ตุ่มใหญ่ครับ เออ มันนี่ก็ ค่ำแล้วครับบัดนะสิได้กลับบ้านแล้วครับบัดนะ ก็พอได้ป่นครับ ได้แกงน้อยมีแต่เห็ดระโงกครับได้เห็ดเผิงเขาอยู่สองสามดอก มันนี่ก็ได้แกงน้อยครับมันมาค่ำครับ ถึงเพิ่นก็มาหาไปแล้วครับรอบเช้าแต่ว่าผมมาเชาะรอบบ่ายครับ อันยากงานอยู่ก็เลยบ่ได้มา เอามาคลิปนี้เด้อก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ